รถไฟแล่นแข่งกันกับอ่ารถยนต์เลย <laughs> เป็นอ่า อีหยังที่แบบ แปลกตาเนาะ <laughs> อ้าวรถไฟมาอีกเลย โอ้โหรถไฟ ไปจะได้บ่ได้มาจะจะบ่ได้มาจากเหมยนะ
โอ้หลายมื้อ
มาเหมยเลย
เป็นเดือนแล้วมั้ง
เป็นเรือนเลย
จนลืมคัก
<laughs> จะลืม <laughs> บอกก็บ่เคยมาเลย
เด้จะมานำเจ้าบ่นี่
เอ้ย ผู้นี้ฮะบ่บ่แม่นดอก โอ้โหมานี่ก็ม่วนกันเด้ มาผู้เดียวบ่ม่วนปานใด
ม่วนนะ
บ่มีคนบอกนำ
หาผู้สาวมาติแฮ่งคักเดะ
<laughs> บ่มีนำเขาเลยแหละบ่ใส่กูซ่ากันเลย
เด้ท้องนี่เป็นโตบ่
ฮะ
ท้อง
ท่องแพ นี่เนาะเฮามานั่งอ่ารับประทานนะมานั่งกินนั่นแหละมานั่งกินอยู่อ่า
มาลบมาลีกิน
อยู่ไสเฮากินอยู่
อยู่บ่
ระเบียงอยู่บ่อน้ำนั่นเองเพราะว่า บ่มีหม้องนั่งนะเพราะว่าหม้องนั่งมันเต็มเบิดนักท่องเที่ยวก็มาหลาย แซ่บบ่ ฮะ แม่นบ่ <laughs> สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่ สะพานตากสินมหาราชนั่นเองเนาะกาสำหรับคลิปนี้ศูนย์จะพาพี่น้องทุกท่านมาชมภาพบรรยากาศ ลานบนของสะพานตากสินนั่นเองเนาะซึ่ง สะพานนี้ก็จะเป็นไอ้สะพานที่มี ถนน รถยนต์กับ รางรถไฟ BTS อยู่นำกันนั่นเองซึ่งรางรถไฟก็จะอยู่ ลาน กลางของ สะพานนั่นเองเนาะซึ่งเพิ่นจะแยกเป็นสามสะพานนั่นเอง อ่าภาพบรรยากาศล่าสุดพี่น้องแบบสวยงามมากๆเลย อันนั้นก็จะเป็นเรือไฟฟ้านั่นเองเนาะซึ่ง เรือราคายี่สิบบาทตลอดสายนั่นเองเป็นเรือไฟฟ้าฝีมือของคนไทยสร้างขึ้นเอง โอ้จุดนั้นก็จะเป็นเอเชียทีคนั่นเอง เป็นศูนย์การค้าริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใหญ่ที่สุดใน ในกรุงเทพและ ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยนั่นเอง บอกเลยว่าช่วงปีใหม่หลังปีใหม่มานี่ก็จะเป็นแบบ การเดินเรือมีการคึกคืนหลายขึ้นกว่าเก่านั่นเองเนาะเพราะว่านักท่องเที่ยว ก็จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาซึ่ง ประเทศจีนเพิ่นก็อะไรเปิดประเทศแน่นอนนักท่องเที่ยวทั่วจีนก็น่าจะ ลงประเทศไทยกันอย่างมากมายเลย รถไฟมาแล้ว รถไฟแล่นแข่งกันกับอ่ารถยนต์เลย <laughs> เป็นอ่าอีหยังที่แบบแปลกตาเนาะ <laughs> ไปพี่น้องเลี้ยวศูนย์อ่ากาจะข้ามไปยังไอคอนสยามอีกเส้นเก่าเส้นเคยเนาะซึ่งได้มาแถวอ่าท่าเรือสาทรแล้วก็จะบ่ลืมไปไอคอนสยามเนาะถึงเราจะไปหลายๆเทื่อแล้วก็จะเป็นภาพบรรยากาศอีกภาพหนึ่งที่ศูนย์มักไปและไอคอนสยามเพราะว่าเป็นเป็นห้างที่สวยมากๆเลยติดแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเราก็สามารถนั่งเรือไปเนาะเรือเพิ่นก็มีบริการให้ลูกค้าฟรีนั่นเอง ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปไอคอนสยามกันเลยก็จะพาพี่น้องชมภาพบรรยากาศในการนั่งเรือนั่นเองอ้าวรถไฟมาอีกแล้วโอ้โหรถไฟอ่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์กาถือโอกาสเนาะกับบอกคำจุน Channel เนาะพากันออกมาเปิดหูเปิดตาตั้งแต่อันนั้นช่วงวันที่เท่าไหร่ก็เจ้าเขาโรงพยาบาล
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
สบายดีพี่น้องเนาะสบายดี เอฟ ซี บ่าวศูนย์ Channel เนาะพี่น้องเนาะ
อ่าสำหรับคลิปนี้เราก็จะพากันมาเที่ยวไอคอนสยามเนาะถือโอกาสแบบ
ไป
ซึ่งเราแบบบ่ได้ค่อยเที่ยวเนาะมีแต่ไปถ่ายคลิปก็ถือว่าเที่ยวหั่นแหละแต่ว่าอยากมาเปิดหูเปิดตานำเพราะว่าบ่เข้าจนเพิ่นก็
ออกจากห้องผ่าตัด
เอาจากห้องผ่าตัดอะไร
พักฟื้นหลายมื้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
จนบ่ได้เข้าดาวน้ำเขาเนาะ
เสียดายวะ
เสียดายหลายปีนี้นั่งเบิ่งแต่คลิปเอ่อช่องบ่าวศูนย์อย่างเดียวเลย
โอ้โห ไปไปสนามไปออกไปเที่ยวกันดีกว่าล้นๆเทื่อจะได้มาพอกันเนาะก็เป็นอีหยังที่แบบเจ็บปวดรวดร้าว
เข้าโรงพยาบาลกับเข้าพร้อมกัน
เข้าโรงพยาบาลพร้อมกันพี่น้อง <laughs> สำนัดนั่นเองนัดกันลงเขาพยาบาลไปเดี๋ยวเราเดินทางไปไอคอนสยามกันด้วย
ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามเขาก็มาแต่เถื่อเลยนับอะไรอยู่บ่
มาหลายเทื่อแล้ว
<laughs> บ่เป็นหยังมัน
ปีนี้ปีนี้ปีปีใหม่ได้เริ่มใหม่
อ๋อปีใหม่เนาะเริ่มใหม่เราก็จะเริ่มคลิปใหม่ละพี่น้องจะได้ก็อย่าเผาเบื่อกันเด้อเนาะก็ม่วน
สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี บ่าวศูนย์เด้อ
อ่า สวัสดีปีใหม่นั่นเองเนาะตอนนี้เราก็อยู่อันนั้นสะพานตากสินนั่นเองสะพานตากสินเป็นอ่ามันจะมีท่าเรือสาทรเนาะเป็นท่าเรือที่คึกคืนมากเลยไปเดินทางกันเด้อเอาเนาะสำหรับตัวในศูนย์ก็ขึ้นมาเรือแล้วก็ภาพบรรยากาศมีแต่ผู้สาวหลายได้เลยวันนี้มาเปลี่ยนภาพบรรยากาศในนิดหนึ่งเป็นจังได
คักหลายคักหลาย
<laughs> ครับอีหยังครับ
คักนั่งเรือ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปไอคอนสยามกันเลยครับบรรยากาศบอกได้ว่ายามแลงๆนี่สวยมากๆเลยอันนั้นเรืออีสังนะเรือของเอเชียทีบ่ได้ว่าอีหยัง
เออน่าจะยังเสียที
น่าจะเอเชียที เขาเอาจักรยานขึ้นไหลน้ำตัว แม่นแต่บาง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 ทั่วเนาะทั่วต่างประเทศบางทีเขาปั่นจักรยานนะเขาเอาจักรยานขึ้นไหลน้ำ
นี่นะลองนั่งเรือ
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรือเหมาเหมาลำ ส่วนใหญ่จะเป็นนักนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สะพานตากสินนะ
ผ่านตากสิน
เป็นสะสะพานที่ มีอ่ามีสามสะพาน ซึ่งเขาเบิ่งอยู่ข้างบนเขาเบิ่งบอกว่ามันเป็นสามสะพานเด้ มันมันเป็นแบบคล้ายๆคือสองสะพาน
นั่นสิจึงได้เห็น
แม่นเพราะว่าการเขาเบิ่งการเขาแนนอยู่ข้างบนนะมันบ่คือแบบสามสะพาน อ่า ไอคอนสยามมา มาเที่ยวไรกับคนหลายแต่นั้นเด้อ งามงาม
กินสัก
อะไร ผู้สาว อ๋อ มากับบ่เลยผู้สาวเนาะเมียบ่หายบ่
เมียมากอะจังนึงจ้ะ
บ่
<laughs> หน้าการเลยไปสนามหลวงหมู่บ้าน ตากแดด
เป็นไรเจ้า สวยแนมแต่ผู้สาวหลาย
บ่เขาบ่ได้ อู้เพลงคักแต่ว่า
อ่ะฮะ
เพลงคักแต่
ค่าคะแนนสิเขาได้กระซิบ
จะทายเอาบ่
ฮะ อีหยังล่ะ ไม่จะได้บ่ได้มาจะบ่ได้มาจะเหมยนะ
โอ้หลายมื้อ
หลายเหมยเลย
เป็นเดือนแล้วมั้ง
เป็นเรือนเลย
จนลืมพระ
จะเลย บอกก็ไม่เคยมาเลย
เด้จะมานำเจ้าบ่นี่
เอ้ย ผู้นี้ฮะบ่บ่แม่นดอก โอ้โหวอซูนเพิ่งเพิ่งมาเห็นเนาะมาหลายเทื่อเลยไอคอนสยามพ่อก็มาเห็นเครื่อง เครื่องน้ำพุ น้ำพุอยู่นะไอคอนสยามเป็นแบบนี้นี่เอง อลังการมากๆเลย เฉพาะเนาะน้ำพุจึงแบบมีความสวยงามมีเป็นระบบ ตามเป็นมีระบบตามเพลงนั่นเองซึ่งก็เปิดเพลงแบบโอ้โห ถึงมาเห็นเครื่องแบบ อลังการมากเลย บรรยากาศดีขนาดเนาะ
ดีอะ พอดีงามแบบว่ามาเที่ยวเนาะ
พอดีงามแบบ
คนบ่หลายปานใด
นี่แหละช่วงนี้แหละพอดีส่งประมาณสามสี่โมงนี่พอดีแบบผู้คนแบบมาเที่ยวแบบบรรยากาศมันกำลังดีนะ
อันนี้ต้นหยังต้นบัวบ่
ต้นบัว แม่นว่า
ใบโพธิ์
ไอ้พวกแม่นมันบ่แม่นต้นหยังหรอกมันเป็นต้นของไอไอคอนสยามเองที่เขาออกออกแบบขึ้นมาให้มันเป็นแบบนี้ ตอนนั้นมันมันอาจจะมีตัวหนังสือเป็นแบบตัวหนังสือใด เมื่อที่อันนั้นนะ
มีอยู่ชั้น
เขาดาวฮะ
มีอยู่ชั้นเจ็ด
ฮะ
มีอยู่ชั้นเจ็ด
อ๋อน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของไอคอนสยามที่เขาเห็นขึ้นมา
กล้องหน้าบ่ กล้องหน้า
กล่องกล่องกล่องละ <laughs> มันมีกล่องเดียว
<laughs> กล้องหน้ากล้องหลังอีก
<laughs> โอ้โหมาในกระมวลกันเลย มาผู้เดียวมวนอะไร
บ่ม่วนนะ
มวยคนบอกนะ
หาผู้สาวมาติแฮ่งคักเดะ
บ่มีน้ำเขาเลยแหละบ่ใส่กุซ่ากันเลย
เด้ท้องนี่เป็นโจมบ่
ฮะ
ท้องนี่เป็นโจม
ท่องแท้ อืม ไม่ยังนี่อันนี้แนกเก็ตบ่ โอ้โหน่ากินมากเลย
เนาะ
ไก่ทอด สไตล์เกาหลี นี่พี่น้อง น่ากินมากๆเลยไก่ทอด เท่าไหร่ร้อยร้อยหนึ่ง
ไปติไปนั่ง
ไป โอ้โหมีแต่อาหารเป็นตะกิน เนี่ยนี่ก็เป็นตะแสบได้นี่ ไม้ละร้อยบาทบ่ คือแพงเลย
อ๋อ
ผู้คนหลายเนาะแบบบ่มีบ่มีคนแบบโอ้บ่มีตัวนั่งกินเลย มีอยู่มีอยู่ อันนี้จะเป็นพวกเพอบ่คือมีเนื้อเปื่อยอย่างนั้น อือหือ หนอนก็มีเขาว่าหนอนนะเนี่ยแต่ว่ามันกินไหลเนาะ แต่เขาเคยกินนะเขาเคยเคยกินแต่รักแหล่กินแต่ดวงดวงอีหยังที่มันอยู่ต้นตาลนะ ก็มีคือกัน
กระปูน่ะแซ่บ
ฮะ นี่เนาะเฮาอะไรอ่ะ อีหยังกัน มาม่าขี้เมานั่นเอง
อยาก มาว่าสิเมา
เนี่ยเป็นเส้นมาม่า
ระวังตกบ่อนะจ๊ะ
<laughs> มาม่าเมาแต่ว่าคนบ่มักเมาเลย นี่เนาะเฮามานั่งอ่ารับประทานนะมานั่งกินนั่นแหละมานั่งกินอยู่อ่า
มาลบมะลิกิน
อยู่ใส่เฮากินอยู่
อยู่บ่อ
ระเบียงอยู่บ่อน้ำนั่นเองเพราะว่า บ่มีหม่องนั่งนะเพราะว่าหม่องนั่งมันเต็มเบิดนักท่องเที่ยวก็มาหลาย แซ่บบ่ ฮะ แม่นบ่ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์กา อยู่ที่ลานหลังของไอคอนสยามนั่นเอง โมโหว่าลานหลังลานหน้านั้นจะเป็นลานหลังเนาะเพราะว่าจุดนี้ก็จะเป็น รถไฟฟ้าสายสีทองจะเป็นรถไฟฟ้าเชื่อมกับไอคอนสยามด้วย ที่ว่าคลิปนี้ศูนย์กาพาพี่น้องมาสุภาพบรรยากาศแล้วก็มาเที่ยวกับบ่าวคำจุน Channel เลยเนาะคือว่าบ่ได้พากันมาล้นแบบว่าบ่ได้บ่ได้พากันสองคนมาเที่ยวล้นเนาะเพราะว่า <laughs> เฮากะ ค่า เขาโรงพยาบาลผ่าตัดกันสำนัดกันบอกเลยเลยป่ะ อะไร
<laughs> จบคลิป
<laughs> จบคลิปอ่ะเราสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะจะได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของบาซุน Zero Channel และก็ช่องของอะไรนะ บ่าวคำจุน Channel เนาะมื้อนี้ก็ถือว่าถือโอกาสมาเที่ยวนำกันเนาะ
คำจุนชาแนล
ซึ่งบ่าวคำจุนเพิ่นก็บ่ได้เที่ยวมาเป็นเดือนแล้วแหละ เกือบเกือบมาเป็นเดือนแล้ว
พักฟื้น พักฟื้น